สุดเศร้าผัวหายไปสามสิบปีเจออีกทีกลายเป็นศพ จากกรณีมีการนำเสนอข่าวพบศพนายสายพันธ์อายุหกสิบสองปีเสียชีวิตริมตลิ่งภายในป่าตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สภาพเสียชีวิตจนเน่าเปื่อยมีรอยถูกสัตว์กัดแทะนั้น ต่อมานางสุดาอายุหกสิบห้าปีชาวตำบลเมืองเหมืองใหม่ อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามได้ทราบข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นสามีของตนเองที่หายไปเมื่อ เมื่อ
สามสิบปี
สามสิบปีก่อน
บาท
จึงนำร่างของสามีมานะครับมาที่ไหนนี่ มาขอความเมตตาหลวงพ่อแดงเจ้าวาดวัด อินทารามตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาเนื่องจากนางสุดามีชีพรับจ้างทั่วไปฐานะยากจน หลวงพ่อแดงก็เลยรับเอาไว้เป็นเจ้าภาพจัดให้สามวันสามคืนนางสุดากล่าวว่าเมื่อสามสิบปีก่อนตนทำงานที่โรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการพบรักกับนายสายพันธุ์อยู่กินกันหกปีมีลูกด้วยกันสองคนพอคลอดลูกคนที่สองจึงชักชวนกันมาทำกินอยู่ที่สมุทรสงครามมาอยู่ด้วยกันจนมีลูกคนที่สองอายุสามขวบนายสายพันธุ์ก็หนีออกจากบ้านไป หายไปเลยตามหายังไงก็ไม่เจอ ตามมาหลายปีก็ไม่เจอจนลูกใหญ่โต ไม่ใช่ว่าใหญ่โตเป็นเจ้าเป็นหายลูกกันนะ
อืมลูกใหญ่ลูกโต
เออลูก
เป็นบ่าวเป็นสาว
เป็นบ่าวเป็นสาว
อ่า
ทีเนี้ย เออทีนี้ก็เลย มาพบศพประสัน เอ๊ะแล้วศพนี่มันจะเป็นศพตายที่สามสิบปีที่แล้วหรือไม่อย่างไร
อืม
เอาพระเมธีวัชรประชาธรเจ้าวาดวัดอินทารามกล่าวว่าวัดอินทารามเป็นนโยบายจัดงานศพให้ผู้ยากไร้ฟรี นะอยู่แล้วไม่มีตังก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้มีตังก็แล้วแต่จะบริจาค ทีนี้ก็เลยจัดให้นะครับ ทีนี้การจัดก็สวดนะสามวันสามคืนฌาปนกิจศพ เรียบร้อยแล้วเออก็มีการเทศมีการสวดพระอภิธรรมศพ เอ่อวันสุดท้ายก็ทำบุญถวายภัตตาหารเช้าและเพล รวมทั้งมาติกาบังสุกุลและสุดท้ายนำร่างผู้วายชนสู่ เอ่อสู่อะไรนะ
สุเมียน
สู่เมนโดยทั้งหมดนี้วัดอินทารามอุปถัมภ์ให้หมดเพราะวัดต้องช่วยญาติโยมดังนั้น ของฟรีก็ยังมีอยู่ที่วัดแห่งนี้
อืม
เอ๊ะฉันไม่เข้าใจ
หายไปสามสิบปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดเศร้าสามีหายไปสามสิบปีเจออีกทีกลายเป็นศพ ชีวิตรันทด ไม่มีแม้แต่เงินจัดงานศพ ทำไมไม่บอกรายละเอียดว่าศพเนี่ย
อืมมันเน่าเปื่อยมันเละ
ไม่ไม่ ตายตอนที่หายไปสามสิบปีที่แล้ว หรือว่ามาตายเอาใหม่ๆนี่
มันต้องตายเอาใหม่ๆตัว
ใช่ไหม
สามสิบปีมันจะไปเหลือซากอะไร
ตามหาไป ก็ไม่เจอจนลูก
อืม
เติบใหญ่จนกระทั่งยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาทราบว่าพบศพ ก็เลยไปเจอว่าเป็นนายสายพันธ์สามีของตน
อืม
แม้จะไม่ได้เจอกันกว่าสามสิบปีแต่นายสายพันธ์เป็นพ่อของลูกว้าย ถึงบางอ้อแล้ว
ว่า
หนีไปมีเมียใหม่หนีไป
เออ
สร้างครอบครัวใหม่หนีไปประกอบอาชีพใหม่
เอาแล้วเมียใหม่ทำไมไม่ทำศพให้ล่ะ
ก็ไม่รู้
เออ
แต่นี่มาตายเอายังไม่นานเพิ่งจะเน่าเปื่อยนี่แหละ
อืม เออ
เพิ่งจะเน่าเปื่อยเสียศพนี้ตายยังไม่นาน
ค่ะ
ถ้าตายสามสิบปีที่แล้วโอ
มันจะไปเหลือ้อะไร
ยใครจะไปจำกระดูกได้
เออ แมน
แต่ก็แปลกว่า
เมียใหม่คือบ่เฮ็ดศพให้
สรุป
อ่า
แกอาจจะเป็นคนเร่ร่อนจรจัดไปแล้ว
เออ
ลักษณะไม่ไม่มีญาติแล้วไร้ญาติขาดมิตร
ค่ะ
ลักษณะคือคือทิ้งลูกทิ้งเมียไปแล้วก็ เพื่อที่จะไปหาเมียใหม่
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็เมียใหม่เขาก็ทิ้งเขาป๋าตอนหาเงินให้เขาใช้ได้เขาก็ว่าดีแต่พอแก่แล้วเขาก็ทิม
ค่ะ อ่า เออ
พอทิมแล้วก็สิเป็นนอนนำวัดว่าอาราม
เออ
แล้วก็มาเสียชีวิตพอเสียชีวิตแล้วศพเน่าศพเปื่อยศพเหม็น
ค่ะ
เมียเก่าที่เคยรักกันเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
เขาก็เลยเอามาทำศพ
ใจบุญไง
เออ
อย่างน้อยก็เป็นพ่อของลูก
อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเจ้าชู้เด้อ จำไว้เด้อคุณผู้ชายทั้งหลาย
ผู้ใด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 
อ่าทุกผู้ทุกคน